สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วกับอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาอัปเดตเนาะครับ บักหล้าหำโตนเนาะครับเนาะ กระแตน้อยที่ผมได้เก็บมาเลี้ยงเนาะครับเนาะ แม่เพิ่นตายก็เลยเก็บมาเลี้ยง มื้อนี้ก็เริ่มกินกล้วยแล้วครับ ผมก็ให้นมแพะตามคำแนะนำของ FC แหละครับเนาะ ผสมกับกล้วยเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็กินกล้วยเองได้แล้วนะครับเนาะ นี่ครับ ค่อยๆ แทะ ค่อยๆ เล็ม ค่อยๆ กินไป แต่นี่ผมว่าผมสิบ่ได้เลี้ยงเนาะครับเนาะ ผมสิเอาไปให้คนที่เขาเลี้ยงประจำอยู่แล้วเนาะครับเนาะ อยู่ตัวเดียวมันบ่มีหมู่เนาะครับ ผมก็เลยสิแบ่งไปให้คนเพิ่นฮัก คนเพิ่นเลี้ยงเนาะครับเนาะ ผมก็เอามาอนุบาลไว้ซื่อๆ เนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็มีผู้ใจบุญผู้ใจดีเพิ่นรับอุปการะไปแล้วเนาะครับเนาะ นี่ก็โล่งใจแล้วล่ะครับ รอดตายแล้ว นี่นะครับ เอามาเลี้ยงไว้ตัวเดียวมันบ่มีหมู่แล้วครับเนาะ นะครับ กำลังเหียน ดีใจแล้วล่ะครับ ส่ำนี้ก็สิบ่เป็นหยังแล้วล่ะเนาะ รอดตายแล้วล่ะผมว่า ผมก็สิได้เอาไปให้เพิ่นเลี้ยงต่อนะครับเนาะ เลี้ยงแล้วเพิ่นก็คาดว่า คันจั่งใดจั่งหนึ่งก็สิได้ปล่อยคืนเนาะครับเนาะ ปล่อยคืนป่า เลี้ยงไว้แต่พอเพิ่นกินอาหารเองได้นะครับ บ่ได้ว่าสิเลี้ยงไว้จนเฒ่าตายเนาะครับ <laughs> บ่ได้เลี้ยงปานนั้นเนาะ กะว่าสิเลี้ยง แค่ว่าเพิ่นหากินเองได้ ก็สิเอาไปปล่อยคืนนะครับ สิไปปล่อยอยู่แถวเก่านั่นแหละ แต่ก็อาจสิให้หาอาหารไปให้เป็นบางครั้งบางคราวเนาะครับเนาะ แต่ก็คือบ่ได้ขังเพิ่นไว้เนาะครับเนาะ ก็สิปล่อยธรรมชาติให้อาหารเป็นจุดวางไว้เป็นธรรมดาส่ำนั้นพอเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ นี่พามาอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เผื่อมีเพิ่นติดตามเนาะครับเนาะ ว่าเป็นจั่งใดล่ะเนาะ กระแตน้อย ว่ามันตายแล้วบ่น้อเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่ง พามาอัปเดตเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นสบายดีเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เอา ไต่ไปไสน้อบัด